สวัสดีครับ มีไซส์เล็กเพศเมียว่างหนึ่งตัวครับ หลุดจองมานะครับ ไม่หลุดจองฮะลูกค้าเลื่อนรับครับ ขอรับเป็นชุดเล็กอีกตัวหนึ่งฮะ ตัวนี้เลยว่างนะครับ เชื่องยันเงาครับ เพศเมียนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะ มีใจใส่ตรงมาเลยขี้อ้อนครับ นี่ ขี้อ้อนนะครับ ท่านใดสนใจสายตรงมาครับ ขนเงินขนทองครับ ราคา สองพันห้าร้อย ครับ จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ <laughs> ขี้อ้อนนะครับ เอาไปอุ้มเล่นสบายๆฮะ วัยสามสิบห้าวัน แล้วตัวนี้สี่ สี่สิบ สี่สิบสามวันนะตัวนี้ สี่สิบสามวันนะครับ ท่านใดสนใจสายตรงมาเลย นะฮะ ขนเงินขนทองครับ สวัสดีครับ ขี้อ้อน ดีครับ